ยูดื่มนมแม่แล้วยูก็หลับอย่างนี้นะครับดึก ยูดูดนมแม่แล้วยูก็หลับแบบนี้นะครับ ยิ้มหน่อยโอ้ยทั้งยิ้มทั้งบิด เพิ่นว่าบิดเอาเนื้อเอาหนังผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะ นางกับเบงขี่พร้อม บิดเอาเนื้อเอาหนัง เบงขี่พร้อมน้องยูนี่ เป็นไงลูก ง่วงแล้วสิอิ่มหรือยัง ดูดอีกไหมนมน่ะ ดื่มนมจากเต้าหมาม้านะ เดี๋ยวจะพาไกวเปนะลูกนะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาเด้อค่ะมื้อนี้แม่ลูกอ่อนพาพี่น้องมากินพล่าหมูนะคะ
สวัสดีครั บ
หมูติดมันนิดนึงอีแม่เพิ่นเฮ็ดให้เด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ไม่เผ็ดนะคะ อันเห็นแดงๆนี่ล่ะซอยพริกให้มันตัดสีกันซื่อๆนะคะผักเครื่องเคียงก็มีผักซี่จ้ะแล้วก็อิหยังก็เนาะ
ครับ
หัวปี
หัวปลี
ลวกค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ พี่น้องจ๋าตกแต่งด้วยใบสลัดมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เด้อ
มามา
แซ่บๆนำกันพี่น้องจ๋า โปรโมชั่นมาใหม่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋าโปรวันที่ 9 เดือน 9 ของกาแฟ B7 นะคะ เพื่อสุขภาพสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของควบคุมความดันนะคะ เป็นเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลปวดคอเข้าปวดหัวไมเกรน นอนไม่ค่อยหลับตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น แล้วก็ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ อีหลาแนะนำด้วยค่ะพี่น้องจ๋าดื่มกาแฟ B7 เป็นประจำทุกวันวันละ 1-2 ซอง สามารถดื่มระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ตอนท้องว่างด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโปรวันที่ 9 เดือน 9 ซื้อ 6 กล่องแถม 3 กล่องนะคะ พี่น้องจ๋าได้ทั้งหมด 90 ซอง ในราคาเพียง 1,490 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ บอกเลยพี่น้องโปรคุ้มมากๆ โปรโมชั่นมีหลากหลายมากมายนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมรีวิวได้เลยนะจ๊ะ เอากินข้าวพี่น้อง
กินกินกิน
มื้อนี้นี่
ว้า
บ่ได้พาบักหลามานั่งในคลิปดอกค่ะ บักหลานอนอยู่
มังลาจับนอนเว้น
บักหลาชอบนอนเว้นพี่น้อง
<laughs> กลางคืนตื่น
แต่ว่ามีรูปที่บ้านหลา ให้เล่า กินนมอยู่เต้านะคะ แล้วก็ไกวเปนะคะ พี่น้อง ไกวเปเมืองให้มุมน่ารักมุมนางยิ้มมุมน้ำหน้าบูดหน้าเบี้ยวให้เมืองอยู่ค่ะพี่น้อง กุลาตอนที่นางแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเริ่มแบบว่าอยู่โตเริ่มตั้งได้เริ่มสิคลานได้นั่นล่ะมันค่อยสิเป็นตะเมิงนะคะ พี่น้อง
ตอนนี้ว่างแต่นอน นอนกับกิน
อร่อย
อืม มันก็อร่อย
เฮ็ดแบบคน แม่ลูกอ่อนกินกะ มันก็แซ่บแบบแม่ลูกอ่อนแหละพี่น้อง <laughs> ไม่มีหรอกเพิ่ง ถามว่าทำไมกินแต่หมูคะ จริงๆก็อยากกินอย่างอื่นนะมันกินไม่ได้ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า อย่าเพิ่งกินอันปลาเอากินแต่หมูก่อนตะไก่นี่ล่ะว่ากินเพราะว่าล่ะมีแผลมันสินูนนะพี่น้องไก่กับไข่บ่ค่อยกินก็เลยกินแต่หมูอย่างเดียว ให้คิงมันแข็งเกินผู้เฒ่าเพิ่นค่อยว่าค่อยกินปลาเด้อนั่นล่ะ ไม่รู้บางไม่รู้กับพิษกินพิษอาหารมันแล้วแต่คนด้วยนะคะ บางคนก็ว่าพิษบางคนก็พิษ
กินมัวๆไม่ได้
เริ่มแรกว่าสิซื้อ เปไกวเปไฟฟ้า มันกี่บาทนะป๊า
2-3 พัน
แม่รู้จิ มองมาเจ้
ยอดีๆเป็นหมื่นอะ แป้ง
อีแม่เพิ่นเลยบอกว่าบ่ต้องซื้อดอก แต่ขนาดซื้อเตียงมาใส่ให้นี่คุ้มอยู่เตียงอะซื้อมา
อืม
7,000 กว่าบาท แล้วที่นี่ เล็กหน่อยเนาะไอ้แม่เพิ่นว่าเล็กหน่อยมันมักนอนเป ให้เฮาไกวบัดนี้เลยว่าโอ้ขี้คร้านไกวเด้มันคุ้มไกวก็สิบ่ได้ เฮ็ดเวียกบ่ได้ตอบลูกค้าจั่งซี้นะ
ไว้หนังคืนแล้ว
อีแม่เพิ่นเลยว่าบ่ต้องซื้อมาดอก เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนอากัปกิริยาเปลี่ยนการนอนอีกเอาอู่บ้านเฮานี่ล่ะ อีแม่เพิ่นก็เลยว่ายามเว็น เดี๋ยวแม่สิเบิ่งให้นั่นล่ะ มันค่อยสิได้ขายของนะพี่น้อง ก็แม่นความอีแม่เพิ่นว่าล่ะ พอน้องยูก็เด็กน้อยนะพี่น้องเปลี่ยนเร็ว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สิบ่ได้นอนเปลแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้ให้อุ้ม แล้วก็เดิน เนี่ยเจ๊มันไม่เอา บอกว่า
บางเทื่อน้องยูก็มักนอนนำอยู่เตียงนำเด้พี่น้องน้ำปลาเนาะ
ไปวางปุ๊บรับเอา
จังมื้อเช้าตอนตี 4กัน ให้กินนมแล้วดูดนมเต้าเขาแล้วก็ สักพักหนึ่งก็พานอน นอนเทิงเตียงบ่นอน เอาลงปุ๊บอิเลย เอา บัดที่นี่ แล้วนอนนำเตียงนำหลับปุ้ยยันเช้าเลยพี่น้อง แล้วแต่อารมณ์เขานะคะ แม่ๆท่านใดใส่เปลไฟฟ้านั่นบอกได้เด้อว่ามันดีบ่ ถ้ามันดีสิร้อยไปซื้อ
กว่า เจอแล้วเสียตังค์
ย่านซื้อแล้วเสียเงินสินะว่า
ไม่ได้เรื่อง
มันสมควรซื้อไหมมันคุ้มไหมสินะ <laughs> สิร้อยแม่ซื้อ
เราก็เลี้ยงแบบเบสิกเลยอ่ะ
แม่เพิ่นว่า ก็เสื้อผ้าจั่งซี้ซื้อมาทั้งหมด20กว่าตัวไอ้แม่ว่าเซาซื้อเด้อ แม่ว่าเดี๋ยวก็ใส่บ่ได้แล้วเดี๋ยวมันใหญ่เร็ว บักเขือเปราะ บักเขือกินได้อยู่เดะค่ะเพราะว่า ตอนหลานคลอดออกมาคลอดเสร็จ อยู่โรงพยาบาลวันที่2เพิ่นเฮ็ดซุปบักเขือให้กิน โรงพยาบาล ข้อยว่าผิดข้อยกินได้ อันเปนอนนี่กับเปนอนหลานคือกันพี่น้องแฝดหลานแฝด หลานแฝด อร่อยไหม
อืม มันหอมตะไคร้
นั่นแหละตะไคร้อ่อนไอ้แม่เพิ่งปลูกไป แล้วปรุงให้แล้วเห็นเห็นไหมล่ะ ยังมาขึ้นหล่ะว่าคอยเลยอย่างน้ำลูกหรอกค่ะ
จำเพื่อน
แบบง่วงนอนไปพี่น้อง นอนรับนี่จัก
คนตรวจอยู่
นี่จะ ไม่จะเพจมิวสิกเป็นผู้อุ้มลูกไปเมืองลูก
เรากลายเป็นมนุษย์กลางข้าวกลางคืน
อยากกินนมอยากกินนมจะ อยากกินนมต้องคอยปลุกเอา
ตายนมได้คงให้ไปเลย
นอนหลับ นอนหลับนะพี่น้อง หลับแล้วเนาะกว่าสินอนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าสิถ่าก็หลับก่อนละเว้ย
ตีสามตีสี่ยังเดินอยู่เลย
แต่ว่าต่อให้บ่หลับ อันเพจมิวสิกกับสามีก็เป็นผู้เอาให้ส่วนใหญ่แหละค่ะพี่น้องก็อีแม่ อันนี้รับก่อน มาหลับไปเลยหลับดีๆเหรอเนาะบอกให้รับก็รับแล้วเนาะ เรื่องนี้เที่ยงนะคะถ้านอกจากว่ารู้สึกกินนมก็ค่อยปลุกเอาเห็นนะ แต่ว่าตีสี่ปุ๊บ หลานสิเป็นคนเมืองต่อ นอกจากเอาลูกบ่ได้อีหลีแบบงอแงอีหลีค่อยสิเอิ้นให้เพจมิวสิกเนี่ยมาอุ้มให้ เพราะว่าอยู่กับหลานบ่ค่อยนิ่งนะมักไห้เนาะแล้วป้าเนาะ นอกจากจะกินนมมึงเนี่ยอยู่ แต่ว่าอยู่กับพ่อกับยายเนี่ยโอ๊ยไห้แป๊บเดียว เหลือนี่เอาไปให้กินอีกนิดหนึ่ง
ทำแบบแห้งๆ วันหนึ่งแป๊บเดียวนะ
ว่า
เนี่ยยุ่งๆอ่ะแป๊บเดียววันหนึ่ง
ลาคือสิบ่ผอมลงดอกพี่น้องเพราะว่า ไอ้แม่เพิ่นว่ากินให้มันหลายๆแม่เพิ่นให้กินนมกินผลไม้ กินข้าวหลายๆเพราะว่าระหว่างลูกดูดนมลูกค่อยสิมีสารอาหารเจ้าของค่อยมีเรี่ยวมีแรง คือสิผอมบ่ได้ดอก เวลาลูกเซากินนมพุ่นล่ะ ผู้ผอมก้อนนี่สิเป็นพระเอกมิวสิก
แล้วจะมีเวอร์ชันใต้ต่ำริมทะเลนะตอนเดินได้
<laughs> บ่เล่นน้ำนำเด้ เด็กน้อยมันพามักเล่นน้ำพาเล่นน้ำ ว่ายน้ำบ่เป็น อร่อย คลิปกับมิจะแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ค่ะเป็นคลิปปัจจุบัน กินเมนูแซ่บๆไม่ได้เลย ที่เห็นอยู่เนี่ยคือคลิปก่อนท้องคลิปเก่าหลามาตัดต่อใหม่ เพราะว่าต้องบอกว่า เพจอิหล่าพากินน่ะ ไม่ได้โฆษณานะคะถูกปิดโฆษณา หล่ะจะเป็นเพจกินเพื่อขายของซะส่วนใหญ่เลย 100% เลยล่ะค่ะพี่น้อง แม่นส่วนใหญ่อาหารที่มันเป็นที่พี่น้องเห็นกินเผ็ดนะกินของดองของดิบ กินพริกแกงน้ำขนมจีนมั้ยเนี่ย นั่นคือคลิปเก่าหล่ะมาตัดต่อใหม่เพื่อ ให้พี่น้องได้เห็น ได้ขายของไปสินะณเวลานี้นะพี่น้องถ้าเกิดว่ากินได้เมื่อใดผู้ใดก็จะเป็นคลิปปัจจุบันอีกโดนอีกหลายเดือนอยู่ บางคนก็เถอะแต่ก็สิบ่ตอบนะคะเพราะว่า เราตอบดูแล้วแม่พี่น้องแล้วก็
เขียนอธิบายให้กันเมื่อนึง
ใน บางคลิปก็มีหัวคลิปให้ บางคลิปก็ใต้โพสต์ก็มีก็เขียนอธิบายบอกแล้วล่ะก็เลยว่ามันหลายโพสต์นะ ถามหลายโพสต์ก็เลยบ่ตอบ แต่ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้เครียดเด้อค่ะเข้าใจอยู่ว่าทุกคนเขาก็ไม่มาเลื่อนอ่านนะ
อืม เยอะคอมเมนต์
ก็เลยมาชี้แจงในคลิปถ่ายคลิปพุ่นล่ะตัว ถ้านี่ชี้แจงต้นคลิปนะมึงถ่ายคลิปหรอ
เพราะว่า แล้วเมื่อเรากินมันนี่ทุกวันกันก็บอกว่าโอ้บะหมี่อาหารแซ่บๆเข้าใจ
เขาก็เบื่อไง ก็เลยต้องเอาคลิปอื่นมาลั่นใหม่ อีกอย่างหลักก็ขายของแล้วของที่หลักขายหลักก็กินบ่ได้บัดที่นี่ เอาข้าวนะ
อืมพอดีแล้ว
แม่แก พลาดเยอะอยู่นะ แล้วก็ป้าหิวข้าว
มันไม่ได้กินข้าวเอ้ยไม่ได้กินนู่น
อ๋อเหรอ เอาตอนเช้าเลย
ตั้งแต่เช้า ก็บอกถ้าไม่ทำคลิป อีกสักพักก็จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
เอาเหรอทำอยู่วันเนี้ยแม่ป้าป้าพี่เป็นถามมึงอยู่
ไม่ต้องไปก๋วยเตี๋ยวอะไรเลย
ก็ว่าหล่ะก็ไม่ได้ ลงคลิปทุกมือทุกมือเป็นไหนพี่น้อง เพราะว่ามันต้องลั่นสินค้านะคะนั่นแหละแต่ว่ากะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสุขุสุคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าพี่น้อง
อืม
จะซื้อสินค้าหรือไม่ซื้อสินค้าอุดหนุนหรือไม่อุดหนุนไม่จำเป็นเลยนะคะพี่น้องหลากเข้าใจแค่ทุกคนมาให้กำลังใจพิมพ์พูดคุยกันสนุกสนานเอ็นดูลูกหลานน้อง YouTube แล้วก็ครอบครัวหลาพากินให้นี่ก็ เป็นพระคุณหลายๆแล้วค่ะดีใจหลายแล้วเอาเศร้ากินกันนั่นแหละคลิปนี้นะคะพี่น้อง
อืม จะกำกันนะ
จบก็บอกกัน
เนาะ
นั่นแหละคลิปนี้นะคะพี่น้องจ้าหลากก็ว่ากินพล่าหมูแซ่บๆหอมๆใส่ตะไคร้อ่อนให้พี่น้องเมืองเด้อค่ะผู้ใดอยากกินก็จัดแบบรสจัดแบบคนกินได้เด้อค่ะพี่น้อง แม่ลูกอ่อนก็กินในสไตล์นี้แหละค่ะเอาพบกันใหม่เด้อค่ะคลิปหน้ากับอิหล่าพากินกับเพจมิสิคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า